สวัสดีครับคุณมดนะฮะ ก็หยุดไปหลายวันนะครับน้ำท่วมครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะนี่น้ำเจิงเลยครับ นะน้ำเจิงขึ้นมาเลยครับเนี่ย เต็มไปหมดเลยครับบอนไซบ้านมดนะครับท่วมหมดแล้วนะแต่ว่าดีนะยกไม้สูง นะครับไม่ได้รีวิวไปสองวันนะฮะก็เลยจะต้องมาละมาเจอแฟนคลับพอดี นะต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูง ในเรื่องของเดี๋ยวคุณมดชี้แจงในเรื่องการของรางวัลก่อนดีกว่า
ครับผม
ของรางวัลเนี่ยที่ที่จะแจกรอบสองนะครับสำหรับแฟนคลับพอดีมันมีสถานการณ์น้ำท่วม
ครับผม
มันก็รอยุ่งอยู่นะครับก็เลยเอาเอาเอาอาจจะช้าหน่อยนะคุณมดนะ
ครับผม
เออจะเอายังไง
ก็
กิ่งตอนนะ
เป็นกิ่งตอน กิ่งตอนนะครับ ที่จะแจก ก็มาข้างหน้าอาจจะจับฉลากรายชื่อไว้ก่อน
ครับ
จับฉลากรายชื่อคนที่ได้ และคน ประกาศรายชื่อ ก็ให้ติดต่อกลับมาหาผม และและกิ่งตอนผมตอนตัดได้เมื่อไหร่ผมก็จะส่งให้ทันที
ครับรอบนี้คงจะเป็นจับฉลากนะคุณมดนะ
ครับผม
เพราะว่ามันมันเยอะเกิน
ครับผม
ลิสต์รายชื่อไว้ประมาณสามร้อย สี่ร้อยรายชื่อครับโอ้โห <laughs> สลับกันมา
ครับผม
คอมเมนต์นะครับไม่ไม่คิดว่าจะ เยอะขนาดนี้นะครับก็ขอบคุณนะแฟนคลับทุกท่านนะติดตามพวกเราสร้างงานไปด้วยกัน
ครับผม ครับ
นะสำหรับคลิปนี้เอามะขามมะขามธรรมดามะขามบ้าน
ครับผม
นะครับจะมา เสียบยอดแคะนะครับจากสร้างทรงนี้แต่ว่ายังยังลองเปลี่ยนดูตัดเลยละ
ตัดเลยครับ
อ๋อตัดเพื่อที่จะสร้างเสียบยอดเดียวนะครับ เอ่อการสร้างไม้นะครับผมเรียนอย่างนี้นะสำหรับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ อยากให้ท่านเริ่มต้นตั้งแต่จัดราก ตั้งแต่กิ่งเล็กๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับสร้างงานจะมีคุณค่าต้องเริ่ม ใช้เวลาเท่ากันแหละครับ ท่านเอาไม้ใหญ่มามาสร้างก็ต้องใช้เวลาเท่ากัน นะครับ อันนี้เป็น กิ่งกิ่งเล็กยังรอให้โตนะครับ
สองกิ่งนี้ยังเสียบไม่ได้ครับ รอรอให้โต
ยังเสียบไม่ได้สองกิ่งนะครับ รอก่อน นะครับ
เนี่ย อันเนี้ยผมผมดูจาก YouTube ของพวกอินโดอะไรมานะครับ อาจารย์ ผมก็เลยมาลองเนี่ยทาไปเลยครับ
ทาฝา
ทาบางๆ แล้วปล่อยให้แห้ง
ทาฝาแดง
เนี่ยทาบางๆนะครับ ขอเน้นว่าบาง
นะให้บางไม่หนานะฮะแล้วปาดปาดอ่ะ
ๆ แล้วปล่อยให้แห้งแป๊บหนึ่ง
แล้วค่อยเสียบ
แล้วก็มาเสียบครับ
นะนี่เป็นเทคนิค
เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวที่ทำให้แบบเนื้อเยื่อเดินดีด้วยครับ
นะฮะเนี่ย
เราเราเราอย่าไปทาให้เยิ้มนะครับ
ทาพอปาดปาด
อันอันอันนี้ก็อยู่ในช่วงการทดลองของผมด้วยนะครับ
ลองดูลองดู แต่แต่ผมว่าได้นะเพราะว่าโดยธรรมชาติเราเรามาทำให้เนื้อเยื่อเจริญอยู่แล้ว
<laughs> ครับเนี่ยก็จะปล่อยให้แห้ง
นะน่าจะช่วยได้อยู่ มาดูครับ นะ กรีดให้รอยตรงกันข้ามครับเพราะว่าเป็นกิ่ง ซับหน้า ไอ้ซับหลัง ซับหน้าแล้วก็ กิ่งเมนครับกิ่งเมนขึ้นด้านหลังนะครับ เปิดรอยแผลนั้นให้ รอยแผลอย่ากว้างจนเกินไปให้พอดีกับกิ่งที่เรา จะมาเสียบจะเหมาะที่สุดนะครับกรีดสองข้างแล้วก็จะมี มีดปลายแหลมนะครับ ชนิดพิเศษเสียบเข้าไปนะฮะเสียบใต้เปลือกนะครับระหว่างเปลือกกับ เนื้อเยื่อนะครับท่านต้องดูให้ดี นะอย่าเสียบเข้าไปในเนื้อเยื่ออย่าเสียบเข้าไปในเปลือก
ระหว่างระหว่างเราเสียบเนี่ยครับพยายามเอานิ้วเนี้ยกดประคองไว้นะครับ
ประคองไว้นะฮะ
เนี่ยครับ
ไม่ให้ฉีกมากจนเกินไป
เนี่ยมันจะ
ลักษณะนี้ข้อดีก็คือ
เนี่ยพอดีเลยแล้วมันจะ
เปลือกเปลือกจะแนบเนื้อแนบแนบกับกิ่งนะ
ใช่ ใช่ครับ บางทีเนี่ยอย่างเปลือกมันแก่ๆถ้าเราไปงัดอะยังไงโอกาสหักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอาจารย์
เอองัด นะครับลองดูนะฮะในลักษณะนี้ ลองประยุกต์ใช้ดู ใช้ตั้งแต่กิ่งเล็กๆอย่างนี้แหละครับการสร้างไม้นะฮะบอนไซนั้นผมจะเรียนทุกท่านเลย ท่านต้องเริ่มต้นตั้งแต่จัดรากตั้งแต่เสียบกิ่งเล็กๆแบบนี้นะครับเป็นการสร้างงานที่ ได้อารมณ์ ในการสร้างสร้างไม้นะครับ นะถ้าเอากิ่งใหญ่มาเลยมันไม่ทื่อไม่สวยนะครับงานศิลปะบนต้นไม้เลยนะครับเป็นการวาดรูปบนต้นไม้นั่นเอง นะเราวาดรูปแล้วไม่พอเราก็มาทำตามที่เราวาดรูปนะครับแต่ทำบนต้นไม้นี่คือความยาก ของงานบอนไซ นะครับทำได้กับไม้แทบจะทุกชนิดเลยนะครับในการที่เสียบ นะฮะ เดี๋ยวถ้าเสียบติดนะฮะ เสียบติดได้เยอะเสียบติดทุกจุดนี่เขาเรียกว่า มดหมอผีแล้วนะครับต่อไป <laughs> ลุงจรัญ หมอผีบอนไซก็คือเสกเสกกิ่งนี้เองครับให้มันออกด้านซ้ายด้านขวาได้อย่างนี้ นะกำหนดกิ่งได้ครับงานบอนไซเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้ เชือกฟางครับเชือกฟางพันจะไม่ใช้พลาสติก ที่ไม่ใช้พลาสติกก็เพราะว่า มันมีเหงื่อครับ เหงื่อเยอะอันนี้มันยังมีร่องระบายบ้างอะไรเงี้ยครับ ที่เราใช้กันนะเหตุผลน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นะหลายท่านก็ทำในลักษณะนี้ถ้าใช้พลาสติกนั้นก็คงคงจะใช้ได้ไม้กับไม้บางชนิดนะฮะ แต่ถ้าเรากลัวที่จะเหงื่อโดยเฉพาะหน้าฝนนะไม่แนะนำความชื้นเยอะเกิดเชื้อรา เนื้อเยื่อไม่ไม่เชื่อมกันครับ นะฮะกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ นะฮะอย่างนี้ได้เลยครับได้ใช้กับมะขามได้ทุกชนิด ท่านลองดูนะครับเป็นการกำหนดทิศทางของกิ่ง ไม่ต้องห่วงครับกิ่งไม่ตรงจุดไม่เป็นไรท่านสร้างเอาขนาดมาก่อนแล้วกันนะครับถ้าพยายามแล้ว ถ้ากิ่งมันยังไม่ได้ นะท่านไม่สามารถที่จะสร้างกิ่งได้ท่านก็มาเสียบเอา นะครับ โอเคเรียบร้อยครับแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้พลาสติกครับ ควบแน่น นะครับการควบแน่นคือการรักษา ความชื้นรักษาอุณหภูมิ ความร้อนนะฮะไม้จะเจริญเติบโตรากเดินดี นะฮะเจริญเติบโตในส่วนอื่นจะต้องอาศัยอุณหภูมิที่สูงร้อนอบชื้นนั่นเองนะครับนี่เองเราเรียนแบบธรรมชาตินะครับ เราก็เลยมีการกางมุ้ง ทำเป็นโรงอบนะอบไอร้อนนะครับร้อนแล้วก็รดน้ำให้ชื้นนะครับประมาณนั้นครับ เช่นเดียวกันครับเราใช้พลาสติกนี้เป็นตัวควบแน่นครับ นะครับไม้ก็จะไม่เหี่ยว เดี๋ยวมาดูมุมนี้นะครับ ก็ทำให้ดูโดยละเอียดนะครับท่านก็ลองทำสร้างงานไปด้วยกันดีกว่านะแฟนคลับทั่วประเทศ นะอย่าลืมนะครับการจับฉลากของขวัญของรางวัลนะฮะสำหรับแฟนคลับที่คอมเมนต์มา กติกานะครับกติกาใหม่เลยนะครับประยุกต์ใช้กันแล้วกันนะฮะมีคนคอมเมนต์มา เกือบสี่ร้อยท่านนะครับผมเช็คดูแล้วผมเขียนเขียนฉลากไว้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อๆไปคลิปหน้านะฮะ ให้คุณมดจับจับจับขึ้นมา หลังจากนั้น ก็ทยอยทักเข้ามาแล้วก็ส่ง นะครับเอางั้นดีกว่านะครับสร้างงานไปด้วยกันไม้ทุกอย่างทุกชนิดนะครับ ราคาแพง ไหมก็ไม่แตกต่างกันมากมายต่างกันที่ความสวยใช่ไหมคุณมด
ครับผม
ใครสร้างฟอร์มได้สวยนี่โอ้โหรับรองเลยครับขาอาราคาดี แน่นอนนะไม้บอนไซนะครับ เป็นยังไงครับเรียบร้อยไว้ในที่ร่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ลำลำไรเดียวครับอาจารย์
ลำไรได้ใช่ไหม
ผมผม ผมจากที่ลองทดลองไว้ในร่มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางทีมัน ก็มีเชื้อรานิดๆหน่อยๆนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ผมจะเอาให้เขาโดนแดดสัก
แดดเช้า
ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์นะ
แดดเช้าอย่างเงี้ยนะแพรมๆเข้ามานะ
<laughs> นิดๆหน่อยๆ ใช่ครับเนี่ยลอดตามชายบ้านอะไร
นะครับลอดตามชายคาเข้ามาได้นะครับลองดูผมก็ทดลองอยู่เหมือนกันเอาให้ให้ให้แบบเนี้ยเช้าเช้าแดดมาถึงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
นะครับ แต่ถ้าอยู่กลางกลางแดดจะต้องหาถุงกล้วยแขกถุง ถุงกระดาษนะฮะคลุมอีกทีหนึ่งครอบเลยนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะวันนี้ก็บันทึกไว้นะครับประมาณ เอ่อโดยทั่วไปนะครับ ค่ากลางก็จะอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันก็ติดแล้วครับ นะ
ผมจะ ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะครับผมจะคุมไว้สักประมาณ สิบห้าวัน
สิบห้าวันก็ติดแล้ว
สิบห้าวันแล้วก็ ค่อยๆทิ่มถุง
อ๋อคุณมดเล่นตั้งแต่สิบห้าวันเลย
ครับผมส่วนส่วนมากอ่ะผมจะสิบห้าวันพอ มัน
ครบ
มันแล้วแล้วแต่แล้วแต่ท่านอีกนะครับบางคนก็จะคุมไว้นานแต่ผมเคยคุมไว้นานแล้วบางทีมันจะเป็นเชื้อราได้ใช่ครับผมก็จะคุมไว้สักประมาณสิบห้าวันพอ
เชื้อรา สิบห้าวันรู้แล้วยังเขียวอยู่ไม่ตาย
ใช่ครับแล้วผมก็จะเริ่มเริ่มมาเจาะถุง
เจาะเลย
แล้วเวลาแกะผมจะแกะตอนสักประมาณหกโมงเย็น
หกโมงเย็น
เพราะว่า คืนนั้นอ่ะไม้จะได้ปรับตัวเข้ากับสภาพ
เจาะไว้นานไหมให้เจาะรู
เจาะสักประมาณสามสี่วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับ
เออสักอาทิตย์หนึ่งเจาะรู
แล้วก็แกะตอนเย็นเลย เคยแกะตอนเช้าอะครับใหม่ๆเคยแกะตอนเช้าพอแกะมาปุ๊บอากาศร้อนจัด สิบกว่าวันไม่เหี่ยวแกะวันเดียวเหี่ยว ก็เคย
อืม เพราะฉะนั้นนะฮะ
ด้วยแบบ
ลักษณะเดียวเนี่ย
ทดลองอะมันต้องมี
สังเกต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 
ใช่ครับ
เราสังเกตเอา
ครับผม
นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้เป็นการเสกให้กิ่งเกิดขึ้นได้นะฮะ ต่อไปจะเป็นมดมดหมอผีแล้วนะไม่ใช่มด
เนี่ยครับเดี๋ยวรอขนาด
มดบอนไซหมอผี
ขนาดสองอันนี้ได้ก็จะมาเสียบอันนี้กิ่งหนึ่งครับแล้วก็จะมาเสียบทำต้นต่อจะทำเป็นใบ
ติดตามตอนต่อไป
ครับผม
นะเดี๋ยวอัพให้ดู
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ขายนะครับถ้ายังไม่มีคนซื้อเราจะไม่ขายนะครับ
อันนี้เป็นตอแบบขุดจากธรรมชาติมาครับเราเอามาเล่น
แต่ท่าน ต่อธรรมชาติเลย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต่อธรรมชาตินะครับเราก็จะอัพให้ทุกท่านได้ดูสร้างงานไปด้วยกันนะครับขอบคุณ ทุกท่านนะติดตามรับชมขอบคุณครับคุณหมอครับที่เป็นวิทยากรวันนี้ครับให้ความรู้นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ